รอก่อนเดี๋ยวป้าเข้ามา
กินนมไหม
น้ำมัน
มีเธอกินนมไหม
กระดิ่งมาแล้ว
เอาแล้วอินฟูมาแล้ว
เอ้ย เฮ้ย หนูเลี้ยงเด็กไม่ได้ หนูพูดเลย
ได้สิ
เอออะไร อะไร พูด พูดก่อน เอาอะไรคะ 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 หูปวดหลังอ่ะ
แค่แป๊บเดียว
เหรอ
อนาคตอีกนาน
เขาจะเอาไปแขวนน่ะ
อืม
นะเอออุ้ยนี่
เออเขาจะเอา แบบเดิม
เอาขึ้นรถ
ฉันไม่ให้
เดิม
ไม่พูดนะ อืม
ใส่
อ่าให้ใส่
โอเค ดียัง ได้ไหม ได้ไหม ตอบก่อนได้ไหม
ขอ
ได้ไหม
ได
ได
เออ
้
้
ก็แค่นั้นแหละ
ยิ้มหัวเราะเลยอ่ะ
เขียนไปละ
อืม เขาไม่ยอมพูดไง
เขาพูดได้นะ
เอาเป็ดมาแล้ว
มีเธอขา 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 เออ ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ
เออ
เออ แค่นั้นแหละ
ชัดมาก ป้าบุ๋มนี่กวนใจจริง จะดันอะลูกอ๋อมันติดมันติด
ทางก็มีตั้งเยอะไม่เข็นมาเข็นทางที่มันติดเป็นไรอะ
มันติด เอาหมวยจริงๆเลยคนนี้
ท้อแว้น แว้นปะแว้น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 
ไปแล้ว
วันนี้เรามีธีม
ไม่ได้นะ
ธีมของเราในวันนี้คือ แม่บ้านแม่สี จัดดอกไม้ดอกทา
ไม่กินข้าวอีกไหม
มีความเห็นว่าไงคะทุกคน
มามันไหมคะ เอาไหม
คือจัดไว้จัดไว้รอใครคะหรือว่าจัดไว้ให้ใครคะ
อันนี้ไม่ได้ค่ะ
จัดประดับบ้านเฉยๆค่ะ รู้สึกว่าบ้านมัน ยังโล่งอยู่
เอาข้าวไหม
ไปเรียนมาเหรอคะ
เอาไหมคะ
ไม่มีการเรียนอะไรกับใครทั้งนั้นค่ะ นี่นะคะทุกคน
โคตรเก่งเลยอะบุ๋มไม่ต้องเรียนเนี่ย
พี่ปู อย่าใช้คำว่าโคตรเก่ง
เจ๊ทำไม่ได้นะ
มันจะออกมาหน้าตายังไงยังไม่รู้ด้วยซ้ำ ทุกคนว่าวันนี้
เราลุ้นเราลุ้น
หนูจะจัดดอกไม้รอดหรือไม่รอด คิดว่าหนูจะจัดดอกไม้รอดหรือไม่รอด มินนี่เธอว่ารอดไหม
มีเธอช่วยป้าบุ๋มไหม
นะคะ
คิดว่าจัดได้หรือไม่ได้
ได้
ได้
สรุปพูดได้ตลอดเลยนะเพราะว่า
หัวเราะด้วยนะ ไม่หัวเราะด้วยนะหัวเราะก่อนแล้วก็ได้
ต้องรอดทุกคนต้องช่วย ปรับปรับไปเดี๋ยวสวยเองเรามี reference ปะ
เออมันต้องมีนะ
จริงๆเขาบอกว่าให้เราจัดแบบบานๆออก เรามีความเห็นว่ายังไงรอราคาดีๆวันนี้ราคาดีค่ะเดี๋ยวหนูขอแอบเช็คตรงนี้ก่อน เออมีเธอ มีเธอไม่เคยช่วยขายของเลยนะวันนี้ ลุงพีเขาเสียใจไปแล้วคนนึงนะรู้ยัง ว่ามีเธอไม่รักเขาอ่ะ
งอนไปเลยอ่ะโอ้
เนี่ยไม่น่าแหกแล้วพี่เจ็บมือเป็นไงละสม
เจ็บเจ็บเจ็บมือ
ไม่เจ็บลุกขึ้น
เจ็บเจ็บ เขาทำอย่างนี้อยู่
บอกถึงว่าปอบใช่ไหมไม่เจ็บ
เบาหน่อย
เขาจะไม่ร้อง
ไม่เป่า ล้มเองก็ต้องลุกเอง
วิ่งเข้าใส่คือร้องเลย
เอาอะไรนี่
จะนั่ง
กินนมอะ ฮะเฮ้ออะไรตัวอะไรนี่อะไร นี่ตัวอะไร อันนี้ตัวอะไรคะ ตัวอะไร อันนี้อะไร
ไม่ยอมพูดนะ
อะไรอันนี้อะไรนะตายายกระต่าย อันนี้อะไรหมา เรียวๆให้โป่งเพราะฉากเยอะแล้วแพมเพิร์สน้องเบี้ยวแล้วค่ะ เอ้ยอันนี้มันตีโดนเจ็บนะ อันนี้มันเป็นเหล็กนะ มันไม่ใช่พลาสติกมันเป็นเหล็ก มันเป็นเหล็ก ไปไป
แล้วเก่งแล้ว
เนี่ย มันเจ็บ มันตีแรงไม่ได้ มันโดนแล้วมันจะเจ็บเนี่ยแล้วเมื่อกี้ตัวเองทำตัวเองแดงเนี่ย
เฮ้ยอีนั่นมันอยู่ไหนนะ
เมื่อกี้เขาพูดอะไรอ่ะตอนที่หนูโยกกับพี่ปู
ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แล้วเขาก็จะอยู่ตรงนี้นะเขาก็ไม่ไปไหนนะเอาไหมไม่เอาเนาะอันนี้ไม่เอาเนาะ
ตายตาย ตาย
เอาไหมเนี่ยเอาไหม ไม่เอาพี่เก่งเด็กทิ้งแล้วอ่ะ
อุ้ยเด็กไปเด็กไปม่อนชีชีแล้วเด็กไป
เขาก็ต้องมีช่วงเวลาเล่น
มีเธอ
เด็กไปม่อนชีชีแล้ว
ไปเปลี่ยนเพิร์ดมา
โอ้ โอ้บอลชิชิฉัน
เกือบแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่ไหมเนี้ย
เปลี่ยนเพิร์ดมาเร็ว
เอาป่ะ เขาเบื่อแล้ว กระเป๋าชินจัง
เอาหันมานี่อีเก่งงอ
อันนี้กระเป๋าชินจังคือโคตรน่ารักจริงๆพี่พีน่าจะชอบตัวเนี้ย
เนี่ยสวยจังอุ้ยดูไปดูไป
ดูดิ คือเป็นแบบเป็นเหล็กอ่ะพี่พี่เก่งเนี่ยลองมาจับอันนี้น้ำหนักดีมากแล้วงานดีมากไม่ใช่กองแก๊งนี่นะคะ
โป๊ะ
เหลืออีกตัวเดียวนะคะเอาไป
ว่าไงคะ
นี่เก่งลายมันอยู่ข้างหลังปะแพมเพิร์ด
ไลฟ์อยู่ไงคะทำงานไงคะ
ใช่ไหมพี่ปู ลายมันอยู่ข้างหลังปะ
อันไหน
ไม่ได้ค่ะ
แพมเพิร์ดเวลาใส่
ใช่มันมันไหนไหนมันจะมีแบบวัดที่มันมีแบบ
ตัวตัวแคบอยู่ข้าง
โอเค
อ่ะใช่ใช่อันนี้
หน้าค่ะ
มีเธอดื้อมาก
อ่ะใส่กางเกง
มีเธอลืมนูพีไหมพี่พีทพี่พีทสกอร์เรียกเร็ว
อ๋อฉี่แล้ว
แต่สีไม่เยอะเนาะ
พี่เธอ
น้องหนูพีช
อีกอีก
มีเธอ
น้องใส่แค่นี้ไหม
นี่ลุงพีทเอง มีเธอ
เดี๋ยวเข้าหลัง
เรียกอีกเรียกอีก
เราเคยตัว
เอาใส่กางเกงก่อน
เราเคยตัวติดกัน
เรียกอีกเรียกอีก
เรา
มี
มอง
เคยรักกัน
เธอ
มองหาปะ
หนูไม่เขาไม่รักยังไงเขากอดตุ๊กตา
พี่พีทเรียกอีกสิ
มีเธอ
อุ้ยหันแล้ว
วิได้ยินแล้วได้ยินแล้วเดี๋ยวใส่กางเกงก่อน
เขามองหาเขามองหา
ใส่กางเกงก่อนค่ะ
มองหาพี่
เรียก
เดี๋ยวไปหาพี่พี
ลุงพีทใช่
เรียกอีก
ชเร็วๆ
ไหม
เรียกอีก
แป๊บนึง
มีเธอ
ใครเรียกอ่ะ
มีเธอ
อาบี อาบีเขาพูดว่าอาบี
ลุงพีช ลุงพีช
ใช่เหรอ
เก่งอ่ะ
ใครเรียกมีเธอ
เออ
ลุงพีชใช่ไหม
อุ้ยนี่ฉลาดจัง
เรียกอีกเรียกอีกเรียกอีก
ลุงพีชเรียกปะใครเรียกหนู
มีเธอลุงพีทเอง
ไหนใส่เสื้อก่อนใส่
เก่งอ่ะ
พูดอีกพูดอีกพี่พีเรียกเร็ว
ข้างบนแล้ว
มีมีเธอ
ใครเรียกอ่ะ
มีเธอ มีเธอ
ใครเรียกมีเธอ
ใครเรียกใครเรียกเสียงใคร
เรียก
มีเธอ
ลุงอะไรลุงอะไรคะ
ปีเตอร์
โอ๊ยไม่เรียกละเหนื่อยกับเด็กมาก
ไปเร็วๆไปไปหาป้าบุ๋มเร็วไปหาลุงพีชเร็วๆไปเร็วๆ
โอเคค่ะ
แล้วพี่พีเรียกอีกทีนึงมาแล้วเนี่ย
มาแล้วไปเร็วๆไปหาลุงพีชเร็วๆ
อะ ฮัลโหลเร็ว
ฮัลโหลมีเธอ
ใครเรียก
ปีเตอร์ลุงพีทเอง
เขาเก่งนะหนูเขาหาที่เปิดได้อ่ะ
หรือพี่ปูเปิด
ไม่นะเขาหาที่เปิดป่ะ
เดี๋ยวหัก
เขาเขาจะหาแต่ว่าโบโบมากด
เออเขาจะหา
โอเคค่ะ
เปิดให้
อ่า
เหนื่อยแล้วว่าพี่พีเลี้ยงเด็กไม่ไหวแล้วหนูท้อละ
เขาเก่งทันไว
อ่า
โอเค
อ่า
เหนื่อยแล้วว่าคุณแม่เด็กอ่ะโอ๊ย
หนูแล้วใช่เลยที่พี่ชอบคือเดินกอดตุ๊กตา
ไม่ยอมกิน
เลี้ยงเด็กมีความสุขหนูเหนื่อยแล้วว่าตอนนี้หนูท้อเลยอ่ะ
ทานนมก่อน
แผน
แผนที่เราจะมีลูกสักสามคน เอาแฝดก็ได้แฝด
ไม่มันต้องมีแบบพึบไปเลยทีเดียวแล้วมันก็จะได้แบบ
เหนื่อยทีเดียว
นรกมาทีเดียวไงแบบไม่ใช่นรกความเหนื่อยมาทีเดียวเข้าใจ
ใช่ถูก
นั่นไม่เอาแล้ว
ปะ